สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับน้องนมัสคือช่อง
ซุปเปอร์ฟอก
Super Frog by นมัสสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวตลาดจตุจักรนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่า กาดจตุจักรจะมีอย่างขายพ่องเพราะว่าวันนี้เปิ้ลมีกาดนัดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
กดติดตามผมด้วย
Let's go กดติดตามมัดด้วยนะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่กาดจตุจักรแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์มีตลาดนัดครับนี่ของขายเยอะแยะมากมายเลย
วันนี้วัน
วันนี้เรามากับน้องนมัสนะครับ
วันนี้วันเสาร์เหรอ
ไม่มาเสาร์สิลูก นี่นะครับของกินเยอะแยะเลยนะครับตลาดนัด กาดจตุจักร
กางเกงช้าง
มีกางเกงด้วยกางเกงช้างก็มีนะ <laughs> นี่อู้เป็ดก็มีเป็ดย่างนะครับ อันนี้จะเป็นโซนของของกินนะครับ ซึ่งกาดจตุจักรปัจจุบันนี้ถือว่า น่าจะเป็นกาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลำพูนแล้วนะครับกาดหนองดอกอ่ะ ค่อนข้างเงียบเหงาไปละ แต่ถ้าจะมากาดจตุจักรนะครับจะมีกาดนัดก็คือวันพุธกับวันเสาร์นะครับจะมี แม่ค้าและของขายเยอะแยะมากมายเลย ขนมอาหารเยอะแยะเลยนะครับ
ที่แน่มีสัตว์เลี้ยงด้วย
เนอะมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอลูก
ไปไหน
เหรอ
ไม่เอาทุเรียน
โอ้ มันไม่เอาทุเรียน เฮ้ยดูทุเรียนก่อนไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เหม็น เฮ้ยลูกจะกินอะไรเดี๋ยวต้องซื้อไก่ให้พี่โมด้วย นี่ไก่ทอด
พาผู้ชมไปดู
ไปดูอะไรอีก
สัตว์เลี้ยงก่อน
เอาพาผู้ชมไปดูสัตว์เลี้ยงก่อน เดี๋ยวเราไปโซนโซนของกินก่อนไหมลูกเดี๋ยวเราค่อยไปที่สัตว์เลี้ยงเนาะ
ไม่ผมยังไม่หิว
เนาะ มันไม่ใช่ซื้อไว้ตอนเย็นไง นี่ ของกินเยอะแยะมากมายอ่ะมาโซนนี้ก่อนมาโซนนี้ก่อนอุ้ยบับเบิลบี บับเบิลบี
แล้วก็เจอกันอยู่แล้วอย่างไง
เฮ้ยไม่ใช่บับเบิลบีนี่ออปติมัสสิ
ออปติมุส
ออปติมัสพรามนี่นี่เลยนี่เรามาถ่ายแล้วมาถ่ายเอาออปติมัสก่อน ออปติมัสพราม เฮ้ย เฮ้ยห้ามขึ้นของเขานะ นี่นะครับ บริเวณกาดจตุจักรบรรยากาศนะครับตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับประมาณสองโมงป่ายถ้าสี่โมงนี่มีที่จอดรถเนอะ เฮ้ยไปไปต่อยมันทำไมมันทำอะไรให้
มันตบหน้าผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อลูก ตอนนี้น้องน้ำมันก็ได้สายไหมนะครับอืม ตรงนี้ก็จะเป็นโซน เยอะแยะมากมายเลยนะครับขนมนมเนย
เมื่อกี้ได้กินอาหารปลาด้วยอ่ะ
อาหารปลา มีตรงไหนลูกอาหารปลา โอ้ยลูกดูนี่ ลูกชิ้นทองสุก นี่ของโปรดป้าหนิงเลย อืมไม่กินเหรอ เฮ้ยเอาผลไม้ไหมผลไม้ไหม เดินไปเรื่อยๆเราไปหา ไก่ทอดให้พี่น้ำโม แล้วของลูกอะลูกจะกินอะไรตอนเย็นอะ ไม่รู้ได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปหาหมูทอด หมูทอด
มุดถอดมุดถอด
นี่บรรยากาศ น่าสนใจมากเฮดท็อปกับมีครับนี่ นี่เยอะแยะเลย เฮ้ยเราไปดูโซนผักหน่อยไหมเดี๋ยวค่อยอ้อมไปตรงโน้นแล้วเดี๋ยวไปหา
ลุง
ครับ
ลุงรู้ไหมว่า หมูบวกเสือได้อะไร
ได้อะไร
ได้สู
หมูบอกเสือได้สูโอ้โหเห็ดถอบครับ โอ้ยลิตรสองร้อยห้าสิบลิตรแรก ร้อยสามสิบโอ้ รู้ไหม อะไรโอ้ยปลาดุกลูก
ปลาดุก ปลาดุก
เอาเอาเอากินไม่ได้ไม่รู้จะทำไงอ่ะ โอ้ดูเห็ดถอบเยอะแยะเลยลูก เอามาทางนี้สิลูก แล้วก็หลบมาทางนี้หลบมาทางนี้โอ้โอ้ผักกูดโอ้ โอ้ ถั่วแระถั่วแระ โอ้หน่อไม้โอ้ เยอะแยะโอ้นี่ว่าผักขุมป่ามั้งเหรอ
อ่าฮะ
<laughs>
ก็จะมู
เออนี่วิตามิน
ก็จะมู
ไปเราไปซื้อไก่ทอดกันเถอะลูกไปไปไปอ๋อเหรอ แต่ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายตลาด เยอะแยะมากมายนะครับด้านหลังเห็นแล้วครับ เยอะเลยเลยสำหรับวันนี้นะครับช่องคุณหนานจะว่าก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอะไรนะ ซูเปอร์ฟ็อกของน้ำมัดด้วยนะครับเด็กปสองมีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับสมแล้วที่เป็นหลาน love love ของลุง เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ครูหนานสวัสดีครับนมัส สวัสดีครับ ตอนนี้ พนักงานที่เดินตลาดกับเราเมื่อกี้ก็ สลบไปแล้วครับหลับระหว่างที่ลุง จะส่งปิ๊กบ้านครับ <laughs> อ๋อไม่เป็นดีดูหลาน love love ลุง ครับสำหรับวันนี้ คุณหนานฝากไว้ดีนะครับปิดคลิปตะกี้ละกรรมละกันที่อันกาจตุจักรอ่าตอนนี้ก็ปิดคลิปในรถนะครับ ระหว่างมาส่งนมัสกับบ้าน สำหรับวันนี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานเจ้าว่าด้วยนะครับมีอย่างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนอะนะครับสวัสดีครับ